สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อการปริ้นแบบ Wireless หรือ Wi-Fi นะคะของเครื่องพิมพ์รุ่นนี้ ก่อนอื่นเราต้องเข้าไปที่เมนูนะคะ แล้วก็กดไปที่ค่ากำหนด แล้วก็กดไปที่เครือข่าย แล้วก็การตั้งค่า LAN ไร้สาย กดโอเค การตั้งค่า SSID นะคะ เลือกจุดการเข้าถึง แล้วมันก็จะค้นหาสักครู่นะคะ แล้วก็จะมี Wi-Fi ที่ใกล้เคียงขึ้นมา ก็เลือกตัวที่แรงที่สุดนะคะ ใช่ แล้วก็รอเชื่อมต่อสักครู่นะคะ แล้วมาลองดูวิธีการตั้งค่าในคอมบ้างนะคะ เราก็กดไปที่ตั้งค่าของคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เพื่อที่จะ Set up printer printer ตัวนี้จะมีชื่อว่าเดี๋ยวลองเลื่อนหาดูก่อน จะเป็นตัวนี้นะคะ ชื่อว่า MF642643 เนี่ยค่ะ พอดีว่าอันนี้เชื่อมต่อไว้ทีหนึ่งแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเครื่องไหนยังไม่มีนะคะ เราก็สามารถมากดไฟล์ printer ตรง refresh ตรงนี้นะคะ ก็จะมีชื่อของ printer ขึ้นมานะคะ ก็สามารถ print ได้ตามปกติเลยค่ะ